นะครับวิธีการ ใช้งานนะครับ พี่เสียบไฟ 220 โวลต์แล้วก็หมุนสายอากาศด้านหลังกล่องให้เรียบร้อยนะครับ สายอากาศสำคัญนะครับ ต้องหมุนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสียบไฟหมุนสายอากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปพี่กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อเปิดระบบไฟของกล่องนะครับ ระบบ power พอเปิดปุ๊บเนี่ย ไฟ สีเขียวจะติดนะครับ ไฟ power และทีนี้ให้พี่กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ ปุ่มสีฟ้าแช่ไว้เพื่อเปิดตัวระบบขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่เปิดให้พี่กดแช่ไว้นะครับ พอกดแช่แล้วก็รอสักครู่ให้ระบบมันบูตนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เมื่อ ระบบบูตขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว volume ของตัวกล่องนะครับ ให้พี่ขึ้นในสุดนะครับ ก็ให้พี่เข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ เสียงนะครับ เข้ามาที่เสียง ตัวที่เป็นตัวโน้ตตัวเนี้ยนะพี่เลื่อนให้สุดเลยนะครับ เลื่อนสุดพี่ก็ กดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ เพื่อกลับสู่หน้าหลักนะครับ และทีนี้ พี่ก็เข้า Zello ปกติเลยนะครับ ก็พี่ใช้กับ Zello ใช่ไหมพี่ก็แตะเข้าไปเลยนะครับ พอ เข้า Zello อะไรเสร็จนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ login นะครับอันนี้ให้พี่ไป login บัญชีเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ทราบ user password ของพี่นะครับให้พี่ไป login บัญชีเองนะครับ ก็ login อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เลย นะครับ ก็ไม่ยากครับแค่นี้นะครับ การใช้งาน เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียบไฟนะครับ เสียบไฟ 220 โวลต์ หมุนสายอากาศได้เรียบร้อยนะครับ เปิดปุ่ม power นะครับ เปิดปุ่ม power แล้วก็กดสวิตช์สีน้ำเงินแช่ไว้นะครับ เพื่อเปิดระบบ นะครับ พอเปิดเสร็จก็ล็อกอินเข้าใช้งานตามปกตินะครับ ส่วนความถี่อันนี้ผมตั้งไปให้แล้วนะครับ ความถี่ที่พี่แจ้งมานะครับ ก็แค่นี้นะครับไม่ได้ยากนะครับ จบการแนะนำแค่นี้ครับ